หลายคนนะคะถามกวางมาเยอะมากเลยว่าตอนนี้กวางปฏิบัติแนวทางพระอาจารย์ต้นแบบไหนบ้างนะคะ กวางก็อยากแบ่งปันเนาะในช่วงแรกนะคะ ก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยได้เลยนะคะ ด้วยบทนี้คือพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า พอกวางเริ่มระลึก ในพระรัตนตรัยเนี่ยจนแนบกับจิตของเรานะคะทำให้จิตของเราได้เรียนรู้แล้วก็จดจำได้แล้วเนี่ยกวางก็จะเลื่อนมาท่องธาตุกรรมฐานนะคะ ซึ่งหลังจากนี้เนาะกวางจะท่องธาตุกรรมฐานให้ทุกคนฟังนะคะ คือ ธาตุสี่คือธาตุดินเรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวาโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะแข็งแข็ง ธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผมขนเล็บ ฟันหนังเนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับ พังผืดไตปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อาหารเก่า ธาตุอันใดมีลักษณะเอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำในกายนี้คือ ดีเสลดหนองเลือด มันเหงื่อมันข้น น้ำตาเปลวมัน น้ำลายน้ำมูก ไขข้อโมด ธาตุอันใดมีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟในกายนี้คือ ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมในกายนี้คือ ลมที่พัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ กำหนดพิจารณากายให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมประกอบรวมกัน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่าธาตุกรรมฐาน บทพิจารณากายหกขั้นตอน หนึ่ง หมดลมหายใจ ให้พิจารณาว่าเมื่อร่างกายหมดลมหายใจแล้ว ธาตุลมกับธาตุไฟก็สลายออกจากร่างกาย เราก็หมดความรับรู้ทางร่างกาย ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อีก ร่างกายก็ล้มลงทับแผ่นดิน กำหนดหมายให้เห็นร่างกายนอนทับแผ่นดินอยู่ สอง น้ำดันดิน เมื่อธาตุลมกับธาตุไฟออกจากร่างกาย ก็เหลือธาตุดินกับธาตุน้ำที่ยังคงอยู่ ให้พิจารณาว่าหากทิ้งให้ร่างกายนอนทับแผ่นดินนานติดต่อกันหลายๆวัน น้ำก็จะดันดินออกมา ร่างกายก็จะพองขึ้นอืดเขียวช้ำ ตาถลน ลิ้นจุกปาก แขนขาพองชี้ชูชันขึ้น สาม ธาตุดินแตก ธาตุน้ำที่ดันดินออกมา เมื่อผ่านไปหลายๆวันเข้า ผิวหนังก็จะปริแตกไปทั่วทั้งร่างกาย น้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ก็จะไหลเยิ้มออกมาตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกายนั้น สี่ น้ำละลายดิน เมื่อน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำเลือด ไหลออกตามรอยที่ปริแตกทั่วทั้งร่างกาย เนื้อหนังก็เริ่มเปื่อยเน่า แล้วย่อยสลายลงสู่ดิน ห้า ร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก เมื่อเนื้อหนังย่อยสลายลงดินหมดแล้ว ก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่ พิจารณาให้เห็นหัวกะโหลกศีรษะ กระดูกซี่โครง กระดูกแขน กระดูกขา แล้วหยุดภาพแห่งความคิดนี้ไว้ จากนั้นเพ่งจนเห็นกระดูกครบทุกส่วนอย่างชัดเจน หก กระดูกสลายลงสู่ดิน เมื่อเพ่งจนเห็นโครงกระดูกครบทุกส่วนแล้ว ให้พิจารณาเห็นโครงกระดูกเป็นสภาพผุกร่อนทั่วทั้งโครง แล้วนึกให้เห็นกระดูกที่ผุกร่อนนั้นค่อยๆสลายไปเป็นดิน ให้คิดพิจารณาเทียบเคียงขึ้นมาในจิตว่า ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน เมื่อพิจารณาจบถึงขั้นตอนที่หกแล้ว ก็ให้กลับไปเริ่มต้นพิจารณาขั้นตอนที่หนึ่งอีก ทำซ้ำๆหลายๆเที่ยว จนจิตเกิดการยอมรับว่ากายเราคือธาตุสี่ ดินน้ำไฟลมตามความเป็นจริง เมื่อทุกคนฝึกฝนตามหลักการของพระอาจารย์ต้น ทุกคนจะรู้แจ้งได้ด้วยตนเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ